สวัสดีครับ พบกับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับ วันนี้พาทุกท่านมา เที่ยวห้วยเสนง ขออนุญาตใช้เดนไว วันนี้บรรยากาศยามเย็นครับ น้ำล้นจริงๆ เหมือนตลาดน้ำเลยครับ ผมจะพาทุกท่านเดินไปข้างบนก่อน นี่ยูทูบเบอร์ครับ เดินเท้าเปล่านะ ห้วยเสนงครับผม น้ำ ลงไปครึ่งทางแล้ว ลำธารข้างล่างครับน่ามาเที่ยวมาก พิกัดอยู่ที่ห้วยเสนงนะครับ จังหวัดสุรินทร์ อันนี้ล้นเลยครับตรงกลาง เฮ้ยตรงนี้น้ำล้นเลยครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปอุดหนุน ร้านน้องครับนี่ ร้านนี้ เราจะมาอุดหนุนร้านนี้นะฮะ โอเคครับเดินลงทางไหนดี ไปยังครับ ถ่ายด้วยโทรศัพท์ครับ Oppo Find เอ็กซ์ สอง Pro เดี๋ยว น้ำมันเยอะ <laughs> โอเคครับมาถึงร้านแล้วครับ ร้านเฟรนช์ฟรายครับ
หมดแล้วครับผม ครับ
สวัสดีครับผม
เอาพี่อิว
สวัสดีแฮกเดดเดอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้โหมาสิตอนมืดเนี่ย
โอ้เพิ่งเลิกงานครับเนี่ย
โอ้โห
เป็นยังไงครับขายดีไหมครับ
ขายเป็นไฟครับผมไม่ได้ขายดี
กิจการ อ๋อ
ครับผม
ขายดีมากครับ หมดแล้วครับกี่โลแล้วเนี่ย วันนี้กี่โลนี่กี่โล
อะไร นี่มาทำอะไรเนี่ย เอ้ย มาทำอะไรเนี่ย
มาโปรโมทร้านให้น้องครับ อันนี้หมดจริงๆเนี่ย
อะไรนะครับ
หมดแล้วเปล่า
อ่าหมดแล้วครับผม
อ๋อมอดหน้าลื่นเหรอ ไม่เอามาเยอะๆ
มาไม่เตรียมไม่อะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้มาถึงก็จะถ่ายจะถ่าย
<laughs> เนี่ยมาวันหลังเยอะ
ไม่เตรียมเลย
เป็นปลายี่สิบเก้าบาทครับ
เอาได้
คนเยอะมากครับน่ามาเที่ยวมากเฮ้ย เด็กน้อยเล่นน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาสัมภาษณ์
เจ๊จะเอาไปตัดต่อไหมเนี่ย
นะฮะ ไม่ต้องตัดต่อหรอกครับ เอาสดๆเลยครับ
ดิบเลยเหรอ ครับผม นิดหนึ่งอ๋อครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ลูกค้าเยอะครับร้านนี้
ไม่ว่างนะครับตอนนี้
ไม่ว่างหรอ
อันนี้ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับเอาแต่ชีสครับผม
ขายน้องขายน้อง อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะฮะน้อง
มันคือ มัน
เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเค
มาย้อน
มาเที่ยวได้นะครับ
สี่สิบสองก็สองอันเอง
ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
น้ำตาล
ย้อนแสง
คนไม่สวย
วันนี้กะว่าจะมาอุดหนุนร้านน้องนะฮะ ชื่อร้านอะไรครับนี่
อะไรนะคะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ไอซ์ฟลายค่ะ
อ๋อ
พวกนี้ต่อให้น้ำถึงคอก็เอามาวางไว้ตรงนี้แหละขายที่เดิม
โอเค
ฝากมาด้วยนะครับ
<laughs> เป็นแหล่งท่อง
ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยิน เก็บสามร้อยหกสิบองศาเลย คันที่มาก็ไม่ต้อง เอา เอารองเท้ามาก็ได้ครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวมากครับมาถ่ายรูป เช็คอินได้
เห็นไหมไอ้
ไปต่อช่วงต่อครับ
ไอ้ลิซ่าก็ยังโกยเอาเลยเวลาจะโกยตัวเองก็โกยสิ เออให้หมดแล้วก็ขายวันหยุดก็ได้ไง มาเยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งทำยิ่งคนเยอะ
เอชดีอาร์ ขออนุญาตพาทุกท่านไปชมด้านบนนะฮะ เริ่มมืดแล้วครับ กล้องอาจจะดู สว่าง โอ้เราจอดรถตรงไหนกัน บรรยากาศโดยรอบครับ อันนี้ถ่ายในโหมด เอช ดี อาร์ ครับ จะเร่งแสงมาหน่อย อืม ทุกท่านมาชมน้ำกัน มีร้านค้าเยอะครับข้างล่าง นี่ครับ ล้นมาครึ่งทาง เด็กน้อยก็ระวังน้ำกันด้วย โอเคครับ
ก็จะเปลี่ยนแนนนะ
โอเคครับ ท่านใดอยากมาก็มาเที่ยวมาชมนะ มาเช็คอิน อะไรครับ
ใจหมดเลย นางตกน้ำด้วยจ้าหนู ก็เราจะไปอ่ะ
มีคนตกน้ำครับ พูดทำไมมืดจังเลย
ครับ อีกเก้าบาทครับ นะครับ
ว่าจะมาอุดหนุน
โอ้โห
ของหมดก่อนนะเอามาน้อยแท้
นี่นี่ถ่ายเห็นด้วยเหรอเนี่ย
เห็นเห็น
ถ่ายเห็นด้วยเหรอ
เห็นเห็น
คนดูกี่ล้านคนแล้ว สวัสดีครับผมแฮกเทรดใหญ่ ไม่ตัดด้วย
เอ็นวันตกลงเด้อ
ไม่มีใครมาอีกแล้วเหรอ
มีมีตามมา เดี๋ยวโอเคครับมาชมต่อ มีคนตกน้ำเยอะครับตรงนี้
เอามาส่งที่นี่ นี่มายืนก่อน
แต่ตัวผมนี่ก็เปียกเหมือนกันนะ น้ำเนี่ยมาเยอะ
เอาผสมได้ครับ
ส่งได้จ้า
น่าจะออกเหนือครับ
โอเค ก็มามืดหน่อยครับ
ตอบยัง มีแฉะแฉะ
น้องเมื่อยแล้ว
ทอดกัน
เอาเก้าอี้นั่งก่อนก็ได้
สดๆเลยครับ รับรองว่ากรอบแน่นอน
โอ้น้อยอ่ะเดินเดินไประวังนะลูก
สวัสดีครับโอ้โห มันเจ้าเขาเหลือเกิน
ฮะ
ว่าไงครับ
ฝากฝากฝากร้านหน่อย
ฝากร้านเหรอครับอ่าร้าน
ร้านไอไฟ
ร้าน
ร้านเฟรนช์ฟรายครับ
ร้านเฟรนช์ฟราย
อ่า
ชื่อร้านว่า
ร้าน ก็
ไอฟราย
ใช่ครับ
โอเค
เพื่ออะไร
เปิดทุกวันไหมนี่
ก็ ทุกวันถ้า
ไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตกนะเพราะว่าเมื่อวานก่อนฝนตกหนักครับ
เออครับ
ครึ้มทั้งวัน คนก็จะมาน้อยแต่ตอนนี้ น้ำเนี่ย ล้น ล้นถนนแล้ว ก็จะเป็นภาพที่สวยมาก
โอ้โหพี่เอาเชือกพาดนี้
ใช่
ในขั้นตอนในการ ผสมเครื่อง
มันทำได้พี่
เป็นฝ่ายนี้ต้องเขย่าด้วย
ตกแน่นอนเดี๋ยวมัน
อันนี้เอาเป็นชีสอ่าชีสข้าวโพดหรือว่าชีสธรรมดาครับ
ใส่เหมือนกัน
ผสมกันเลยใช่ไหมครับ
ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะคะ พี่เขาถ่ายนี่
เดี๋ยวกัน ขั้นตอนการทำครับ
ยี่สิบเก้าบาทครับ ขอบคุณนะครับครับผม
โอเค มาชมอีกร้านหนึ่งครับ
สั่งกุ้งให้หน่อยสุสั่งกุ้งให้หน่อยวะ
วันนี้
กุ้งเหรอมีหรือเปล่าเดี๋ยวหนูดูให้
อืม ถามให้หน่อยเอากิโลกิโลก็เอา
อันนี้ร้านเด็ดครับร้านมือหนึ่ง
พี่โทรศัพท์
แล้วมือหนึ่ง
มือหนึ่งจริงๆครับอาโชว์มือหน่อย
ที่ที่ไหนล่ะ
อยู่เหรอ
อ๋อ ร้านร้านชอน
อืม
อ๋อร้านยนกเหมือนกันเนอะปุรี
เจ๊ไม่มีอะไรใส่บอก
อันนี้ขายยังไงครับนี่
จานละยี่สิบจ้าสามอย่างห้าสิบจ้า
จานละยี่สิบ
พรุ่งนี้น่าจะมีกุ้งนะคะ
ใส่
พี่
ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ
ลืมสั่งกุ้งหน่อยกิโลก็เอา
มาอุดหนุนกันได้ครับร้านมือหนึ่ง
มือหนึ่งเด็ดเด็ดที่สุดในย่านนี้จ้า
เด็ดที่สุดครับมีมือเดียวจริงๆครับ
เออ ไอเนี้ยเขาเรียกแมงอะไร
แมงแม่เป้งจ้า
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
เอาอะไรมั่ง
ผมเอาอันนี้
แม่เป้งจ้า
ใช่
สมัยนี้
อันนี้ไม่ อันนี้ต้องเติมมะนาวหน่อย
เออไม่ต้องเติมมะนาวอย่าใส่มะนาวก็แม่เอาอะไรมั้งคะ ในมะนาวทุกอย่าง
อันนี้อะไรเนาะ
อันนั้นหอยอันนั้นหอยจ้า
หอยเชอรี่
นี่ครับมาอุดหนุนครับ
รถจอดไหนไม่รู้นี่
อีกอย่างหนึ่งค่ะ
เอาอะไรดีครับทุกท่าน
ค่ะ
นี่ ปูปู ปูครับปู
จิ๋วชิมก่อน
เอาอะไรไหมจ้า
ชิมชิม
ลูก
โอเคครับฝากอีกร้านหนึ่งครับร้าน
นี่แหละพี่
จ้าจ้านี่แหละ
ร้านป้านุชมือหนึ่งครับ ทีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ที่ร้านนะครับมาอุดหนุนได้ครับ ร้านไลฟ์สไตล์
หมดแล้วใช่ไหม
ขายหมดเร็วมาก สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ